สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่อง การวิเคราะห์ความผิดพลาดของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนในกระบวนการแยกแก๊สธรรมชาติครับ การกลั่นก๊าซธรรมชาติประกอบด้วยกระบวนการต่างๆ โดยเริ่มต้นจากการแยกขั้นตอน การกำจัดปรอท การกำจัดก๊าซกรด การแยกน้ำ และการนำของเหลวและก๊าซธรรมชาติกลับมาใช้ใหม่ การคายน้ำเป็นขั้นตอนที่สำคัญในกระบวนการแปรรูปก๊าซธรรมชาติ เนื่องจากจะช่วยลดความเสี่ยงของการกัดกร่อนและความเสียหายอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ น้ำมันและก๊าซที่สกัดออกมาจะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำจะมีผลกระทบอย่างมากต่อปริมาณน้ำ ความดัน อุณหภูมิ และการมีอยู่ของก๊าซกรดนำไปสู่การเพิ่มขีดจำกัดความอิ่มตัวของน้ำก๊าซธรรมชาติ ควรเก็บก๊าซมาไว้อยู่เหนือจุดควบแน่น เพื่อควบคุมการกัดกร่อน และการละลายของ CO2 เนื่องจากการละลายของ CO2 ทำให้เกิดการกัดกร่อนได้ การกัดกร่อนสามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับสภาวะการไหล รวมทั้งการกัดเซาะทั่วไป และการกัดกร่อนเฉพาะจุดที่เกิดจากการไหล วัตถุประสงค์ครับ 1. การวิเคราะห์ความผิดพลาดของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนในกระบวนการแยกแก๊สธรรมชาติด้วยอากาศในโรงกลั่นก๊าซธรรมชาติ 2. การตรวจสอบด้วยสายตาและการวัดความหนาถูกนำมาใช้เพื่อกำหนดความร้ายแรงจากการเสียโลหะ 3. การวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีและการวัดความแข็งได้ดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่ามีการรับรองความถูกต้องของโลหะฐานและโลหะเชื่อม ต่อไปครับ นี่คือรูปของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนครับ ชิ้นส่วนจะประกอบด้วย 6 ชิ้น คือ Seamless Pipe Nipple Flange Cap Reducing Tee Seamless วัสดุประกอบไปด้วย 3 ชนิดครับ ได้แก่ ASME SA105 ASME SA106 ASTM A234 WPB ครับ
ค่ะ แผนภาพการไหลของก๊าซธรรมชาติคายน้ำ ตะแกรงโมเลกุลจะถูกทำให้ร้อนและทำให้แห้งผ่านวงจรใหม่ ซึ่งในขั้นตอนนี้ก๊าซแห้งร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ 315 องศาลงไปตามท่อดูดซับจากตะแกรงโมเลกุล จากนั้นก๊าซจะออกจากท่อซึ่งจะเป็นจุดที่ 1 ส่วนจุดที่ 2 อุณหภูมิ 273 องศา และตัวกรองการสร้างใหม่ไปทางตัวแลกเปลี่ยนความร้อนแบบระบายความร้อนด้วยอากาศ จุดที่ 3 ซึ่งอุณหภูมิจะลดถึง 54 องศา ซึ่งส่งผลให้เกิดการควบแน่นของน้ำ และก๊าซที่ระบายความร้อน แล้วจะผ่านเครื่องทำความเย็นสำหรับก๊าซเพื่อสร้างใหม่ จุดที่ 4 จะแลกเปลี่ยนความร้อนกับก๊าซที่เข้าสู่กระบวนการคายน้ำ และอุณหภูมิจะลดลงถึง 40 องศา สุดท้ายก๊าซที่เย็นลงจะไปที่เครื่องฟอก ส่วนจุดที่ 5 จะทำให้น้ำเสีย ปัญหาความเสียหายที่เกิดขึ้น สารดูดความชื้นของแข็ง เช่น ตะแกรงโมเลกุลหรือซิลิกาเจล ภายใต้สภาวะที่มีปริมาณน้ำต่ำสำหรับการดูดซึมจากก๊าซเปียก อนุภาคที่เป็นของแข็งเหล่านี้อาจทิ้งสารดูดความชื้นไว้กับก๊าซและทำให้เกิดการปะทะของอนุภาคของแข็งเมื่อผ่านท่อ และการควบแน่นของน้ำและการรวบรวมกลุ่มของน้ำอาจส่งผลให้น้ำหยดกระทบผนังของท่อและท่อแลกเปลี่ยนความร้อนทำให้เกิดการกัดกร่อนขึ้นได้
ลักษณะความเสียหาย พื้นผิวภายในเฟส NPS 6 ที่เชื่อมต่อกับท่อนะครับ ตำแหน่งที่สุ่มตัวอย่างคือบริเวณแนวเชื่อมจะมีการสูญเสีย ความหนาจากการกัดเซาะ และการกัดกร่อนดังภาพครับ จากการวัดนะครับพบว่ามีความหนาของท่อ 11 มิลลิเมตรและความหนาของเฟส 12.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบเชียงใหม่ของเฟส NPS 6 มีความหนา 18.26 มิลลิเมตร ดังนั้นในส่วนของการวัดความหนาของท่อนะครับ จะมีการสูญเสียความหนาอย่างน้อย 7.26 มิลลิเมตร และของเฟส 5.56 มิลลิเมตร ดังนั้นนะครับ การกำหนดอัตราการกัดกร่อนของท่อที่ 0.6 มิลลิเมตรต่อปีของเฟส 0.48 มิลลิเมตรต่อปีนะครับ ตามเวลาที่ให้บริการของอุปกรณ์ ซึ่งถือเป็นเวลา 12 ปีครับ
ครับการสังเกตความล้มเหลวนะครับ การตรวจสอบภายในของแกนม้วนท่อ NPS 10 นะครับ ยังแสดงให้เห็นการสึกกร่อนภายในรอบๆของรอยเชื่อมเส้นรอบวงนะครับ ของหน้าแปลน NPS 10 นะครับ กับแท่นลดขนาด 10 x 10 x 6 ลดลงนะครับ ครับ การสังเกตนะครับ รูป A เนี่ยเป็นพื้นผิวภายในของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ แบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ รูป B เนี่ยเป็นสัญญาณของการสูญเสียโลหะในพื้นที่สามารถเห็นได้บนผิวภายในของรอยเชื่อมเส้นรอบวงนะครับ ที่เชื่อมต่อกับหน้าแปลน NP6 นะครับ กับตัวระบายความร้อนด้วยอากาศและด้านล่างของท่อขยายนะครับ รูป C เนี่ยซึ่งอาจจะเกิดจากการไหลของก๊าซความเร็วสูงนะครับทำให้เกิดการกัดกร่อนที่พื้นผิวภายในนะครับ ของตัวทำความเย็นนะครับ โดยยืนยันความจริงที่ว่าความเร็วของการไหลของก๊าซเนี่ยพอที่จะทำให้เกิดแรงเฉื่อยสูงกับผิว ซึ่งนำไปสู่กลไกการกัดเซาะและการกัดกร่อนที่เป็นไปได้นะครับ
การสังเกตภาพวาดสามมิติสำหรับท่อทางอากาศของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนระบายความร้อนด้วยอากาศที่ตรวจสอบแล้ว ส่วนภาพถัดไปนะคะ ภาพ A จะเป็นภาพระยะของส่วนภายในของการเชื่อมต่อแฟลงและท่อของ NPS 6 และรอยเชื่อมเส้นรอบวงที่เกี่ยวข้องกันค่ะ ส่วน B นะคะจะเป็นภาพระยะใกล้ของการสูญเสียโลหะของแนวเชื่อมค่ะ
ขั้นตอนการทดลอง Data Gathering ค่ะ หรือการรวบรวมข้อมูลค่ะ โดยจะรวบรวมข้อมูลการออกแบบและวาดภาพสามมิติแผนการไหลของกระบวนการ PFD และตรวจสอบและเก็บรวบรวมข้อมูลของชิ้นงานนะคะ โดยการวัดความหนาและการถ่ายภาพ 2. Preparation of specimen and chemical compositions หรือการเตรียมตัวอย่างและองค์ประกอบทางเคมี โดยจะตัดเตรียมชิ้นงานโดยการตัดแบบเย็นค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโลหะวิทยา จากนั้นวิเคราะห์โดยใช้ Optical Emission Spectrometer ค่ะ 3. Hardness and Tensile Strength ความแข็งและแรงดึง โดยทดสอบความแข็งโดยใช้เครื่องทดสอบความแข็ง และทดสอบแรงดึงโดยการคำนวณจากความสัมพันธ์ระหว่างความแข็ง และค่าต้านทานแรงดึงสูงสุด 4. Microstructural Observations โดยจะตรวจสอบโครงสร้างนะคะ โดยใช้กล้อง Optical Microscope ค่ะ การตรวจสอบโดยการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมี Chemical Analysis เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการวิเคราะห์ทางเคมีที่ผลลัพธ์กับข้อมูลนะคะ แสดงในตาราง วัสดุที่ตรวจสอบได้ค่ะ พบว่าองค์ประกอบทางเคมีของท่อและแฟลงค่ะ เป็นไปตามมาตรฐานของรอยเชื่อมสึกกร่อนและการกัดเซาะ ดังนั้นจึงไม่สามารถประเมินองค์ประกอบทางเคมีและความต้านทานแรงดึงของการเชื่อมได้
การตรวจสอบนะคะ แนวโน้มความแข็งของระยะห่างจากเส้นผ่าศูนย์กลางของรอยเชื่อม ผลความแข็งเป็นค่าเฉลี่ยของการวัดอย่างน้อย 5 ครั้ง สามารถสังเกตได้ว่าค่าความแข็งต่ำสุดของแฟลนอยู่ในช่วงความแข็งสูงสุดที่ยอมรับได้ ซึ่งระบุไว้ในมาตรฐาน ASME SA 105 เป็นค่าข้อกำหนดสำหรับท่อและอิเล็กโทรดสิ้นเปลือง ไม่ได้กำหนดเกณฑ์ใดๆสำหรับค่าความแข็ง อย่างที่เห็นค่าความแข็งในบริเวณรากและฝาครอบรอยเชื่อม ซึ่งค่อนข้างคล้ายกัน ซึ่งสมมติฐานว่ารอยเชื่อมถูกกัดเซาะไปจนหมด การตรวจสอบโดยใช้กล้องจุลทรรศน์ การสังเกตโครงสร้างจุลภาคสำหรับการตรวจสอบโครงสร้างจุลภาคของหัวต่อท่อแฟลนและโลหะของรอยเชื่อม ถูกขัดด้วยน้ำลงไปที่กระดาษทรายเบอร์ 2000 และล้างความมันด้วยอะซิโตน จากนั้นจึงทำการสกัดสารละลายในท่อนและศึกษาโครงสร้างจุลทรรศน์ ดังในรูปค่ะ
จากภาพ เอ และ บี การตรวจสอบทางโลหะวิทยาด้วยกำลังขยาย 500 เท่า แสดงโครงสร้างจุลภาคของพื้นที่โซนที่ได้รับผลกระทบจากความร้อนของแฟลงค์และด้านท่อ โครงสร้างจุลภาครวมถึงฟรีเพอร์ไลต์ยูเทคตอยด์และยูเทคตอยด์เพอร์ไลต์ ซึ่งเป็นโครงสร้างจุลภาคทั่วไปของเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำ การจัดตำแหน่งทิศทางของโครงสร้างจุลภาคที่แสดงในรูปที่ 9 พิสูจน์แล้วว่าวัสดุแฟลงค์ผลิตโดยการตีขึ้นรูป โครงสร้างจุลภาคของโลหะเชื่อมและรากของรอยเชื่อม
จากภาพ เอ และ บี การตรวจสอบทางโลหะวิทยาด้วยกำลังขยาย 500 เท่า
เอ อุดรอยเชื่อม E7018 บี เชื่อมรากด้วยวัสดุ E7018 เอ และ บี ระบุว่ารากของรอยเชื่อมและฝาครอบของรอยเชื่อมมีความเหมือนกัน ซึ่งบ่งบอกว่ารากของรอยเชื่อมถูกกัดเซาะไปจนหมด เมื่อพิจารณาจากโครงสร้างจุลภาคที่สังเกตพบสำหรับฐาน HAC และโลหะเชื่อม สามารถสรุปได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางโลหะวิทยา ดังนั้น การสังเกตการกัดกร่อนภายในที่รุนแรงสำหรับรอยเชื่อมเส้นรอบวงระหว่างจุดท่อ NPS 6 และแฟลงค์ การกัดกร่อนภายในของความร้อนระบายความร้อนด้วยอากาศ
จากภาพ A นะคะ การกัดกร่อนของพื้นที่ใบหน้าของแฟลงค์ NPS 6 ที่เชื่อมต่อกับข้อต่อที่รถ NPS 10 x 10 x 6 ภาพ B การซ่อมแซมแฟลงค์ที่สึกกร่อนโดยใช้เทคนิคการเชื่อมกับอีกชั้น ภาพ C การขัดผิวบริเวณที่ซ่อมโดยใช้จานหน้า ตัวแปรเปลี่ยนกับรอยเชื่อมของ NPS 10 อาจเนื่องจากข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ วิธีการป้องกันนะคะ 1. สาเหตุของความล้มเหลวคือการเกิดขึ้นของคาร์บอนไดออกไซด์ เกิดจากการกัดกร่อนที่ความเร็วมากกว่าความเร็ววิกฤต 2. ให้ลดความเร็วของก๊าซที่ไหลต่ำกว่าความเร็ววิกฤตที่คำนวณได้ การตรวจสอบ 1. มีการตรวจเช็คระยะเวลาการใช้งานของหัวฉีดที่ติดกับส่วนหัวของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน 2. การตรวจเช็คความเร็วของก๊าซที่ไหลให้ต่ำกว่าความเร็ววิกฤตอยู่สม่ำเสมอ
สรุปผลการทดลองนะครับ การทดลองและการสังเกตได้ข้อสรุปว่าสาเหตุหลักของความล้มเหลวของหัวฉีด NPS 6 ที่เชื่อมต่อกับตัวแลกเปลี่ยนความร้อน ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดการกัดกร่อนและการกัดเซาะของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เนื่องมาจากความเร็วสูงสุด ซึ่งมากกว่าความเร็ววิกฤตของของเหลวนะครับ นอกจากนี้การปรากฏตัวของของเหลวและอนุภาคของแข็งในเฟสก๊าซยังสร้างความเสียหายรุนแรงขึ้นจากการโจมตีด้วยการปะทะกันกับของเหลวและการพังทลายของหยดน้ำนะครับ ดังนั้นเพื่อป้องกันหรือควบคุมความล้มเหลวนี้นะครับ จึงแนะนำให้ลดความเร็วของก๊าซให้ไหลต่ำกว่าความเร็ววิกฤตที่คำนวณได้ครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ